สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวนะคะ อาหารรัสเซียแปลกๆอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า язык ภาษารัสเซียก็คือลิ้นวัวนะคะ ใส่ในเจลาติน โอเค ดูซิเขาใส่อะไรบ้างนะคะ ในภาพเขาน่าจะใส่กระเทียมนะคะ มีเกลือ มีใบกระวานนะคะ แต่ว่าข้างในเห็นไหม ใส่ข้าวโพด ใส่ถั่วลันเตา แล้วก็แครอท แล้วก็เจลลี่หรือว่าเจลาติน แล้วก็มีลิ้นวัวนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะคะ ค่ะ มือใหม่หัดรีวิวนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยคล่อง โอเค สภาพก็จะอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบเกาะกันเป็นแผ่นเจลาตินแน่นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ขอตัด ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้เล็กๆ โอเค เห็นไหมคะ มีลิ้นวัว มีแครอท เจลาตินนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งเคยทานครั้งแรกเหมือนกันนะ อร่อยเพื่อนๆ อร่อย รสชาติเป็นไงนะคะ มีเค็มนะคะนำ แล้วก็มีรสสัมผัสของลิ้นวัวนะ มันก็เข้ากันดีนะ เดี๋ยวขอชิมอีกคำหนึ่งนะคะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเราอยู่ที่นี่นานแล้วจนแบบลืมรสชาติของอาหารไทยเนาะ แต่ว่าเราว่ารสชาติใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้โกหกนะคะ อร่อย อันนี้เป็นมือใหม่หัดรีวิวนะคะ อาจจะมีเขินบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองสอนแทรกภาษารัสเซียดูนะคะ Язык แปลว่าลิ้นนะคะ แล้วก็ข้าวโพดเขาเรียกว่า кукуруза แล้วก็แครอทเรียกว่า морковь เจลาตินก็เจลาตินเหมือนกันนะคะ ทับศัพท์ มีอะไรอีกคะ เกลือ соль โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าอร่อยภาษารัสเซียต้องพูดว่า вкусно вкусно ถ้าจะถามว่าอร่อยไหมคะก็ว่า вкусно ต้องใช้เสียงแบบเป็นเชิงคำถามนะคะ แล้วก็ถ้าตอบก็ต้องตอบว่า вкусно หรือว่าอร่อยมากๆ เราก็ต้องใช้คำว่า очень вкусно โอ๊ะ ตก โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวอาหารรัสเซียแปลกๆอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ